สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ บี เจ เจ Tip by Raw Bjj ครับ ก็ วันนี้ครับเราจะมาสอนเทคนิคครับ การทำหักเข่าท่า knee bar ครับผม ซึ่งเป็นท่า basic นะครับ basic การล็อกขานะครับ เพียงแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ย มันอาจจะแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละขั้นตอนในวันนี้นะครับผม แต่สำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe ช่องของเรานะครับ ก็รบกวนนะครับกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ในวันนี้นะ โอเคครับ พูดถึง knee bar นะครับ จริงๆแล้วรูปแบบนะก็จะมีวิธีทำจากหลาย position มากนะครับ แต่วันนี้ผมจะสอนแบบ basic นะครับและแนะนำแบบ basic ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็จะอธิบายรายละเอียด แล้วก็จุดที่คนมักจะผิดพลาดกันบ่อยๆนะครับ โอเคครับรบกวนครับผม ครับอ่ะ เราจะเริ่มจาก position stand up เขาอยู่ข้างล่างครับแบบนี้นี่เป็น แบบพื้นฐาน knee bar แบบพื้นฐานที่สุดนะครับ อย่างแรก ผมจะเริ่มจากการ เขาผมอยู่ในการ์ดเขา open guard เขาจะมีขาอยู่ข้างในแบบนี้อ่ะล็อกไว้อย่างนี้นะครับ อีกมือนึง มือข้างนี้ผมจะจับลงมาเป็น under ไว้อย่างนี้นะครับนะ ให้แบก ให้ขาเขาอยู่บนไหล่อย่างนี้นะ จากนี้มืออีกข้างหนึ่งมือข้างซ้ายผมกดเข่าเขาลงนะครับแบบ basic นะแล้วขาข้างซ้ายผม step over ข้ามลงมา นั่งแบบนี้นะครับนะ จากตรงนี้นะครับอย่างแรกคือ ขาข้างนี้ โทษนะครับขยับนิดนึงเดี๋ยว ผู้ช่วยผมจะได้ไม่หนักเกินไป ขาข้างนี้ผมควรจะเวลาดึงลงมาเนี่ยขาควรจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราจะไม่ให้อยู่ด้านในเพราะว่าเขาจะหนีได้ง่าย ให้มาอยู่ด้านนอกของเรา มือเรากอดนะครับ ถ้าเขาอยู่ทางด้านซ้ายของเราเอามือซ้ายเรากอด ทำเหมือน rear naked choke จับ จากนั้นบีบทิ้งตัวลงฮึบปึ้งแบบนี้นะครับ ขาสองข้าง บีบบีบเข้าหากัน ครับบีบเข้าหากัน พอยคือตรงเข่าเขา จะต้องอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีไม่ ไม่ตื้น หรือลึกเกินไปให้มันพอดีนะครับ แขนอยู่ตรงนี้จับ มือข้างนี้จับที่ส้นเท้า กอดไว้อีกนิดนึง บีบจากนั้น ทำเหมือนแล้วแอน พร้อมกับดึง ไปพร้อมกันนับหนึ่งสองสามฮึบโอเค พอยที่คนมักจะผิดพลาดกันมากที่สุดในการทำ knee bar ก็คือ ทำไม ทำแล้วไม่สามารถจะหักเข่าก็ได้นะครับบางทีเนี่ยบางทีเราพลาดจุดตรงนี้นะครับ ผมอาจจะมาอยู่ตรงนี้แทนกลายเป็นว่า หักไม่ได้อันนี้คือ ตื้นไปนะครับ หรือผมมาลึกเกินไป ก็ล็อกไม่ได้อีกเพราะว่าเข่าก็จะพลาดไปนะครับหรือผมขยับตัวผิดองศา อยู่ตรงนี้ ห่างไป ก็ล็อกไม่ได้เห็นไหมครับอันนี้ก็ห่างตัวเข้าไปนะครับ เราขยับตัวมาให้พอดีนะ เราใช้การงัด ครับเวลาเรางัดเราดึงไม่ได้ใช้แต่แขนเราใช้ทั้งตัวตามพื้น นะ ดูใหม่นะครับดูจากด้านหลังนะ ผมเริ่มจาก open guard ครับ นะจะโจมตีขานี้ผมเอาขาขวาอยู่ข้างใน นะขวดมือลงทิ้งตัว ก้าวขา ทิ้งตัวลงมา ทิ้งตัวเวลาเราทิ้งเนี่ยเราจะไม่ห่างเกินไปพยายามทิ้งให้ตัวลักษณะเป็น สี่สิบห้า องศาไปหาตัวเขา ล็อก ทำเหมือนใน naked choke จริงๆมีวิธีจับหลายแบบแต่แบบนี้คือแบบ basic ที่สุดนะครับแล้วค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพที่สุด จากนั้นงัดเอว อ่า เวลาเรางัดอย่างนี้ครับเราจับเสร็จ ขาสองข้างบีบเข้าหากัน แล้วเหยียดตัวออกหายใจออก นะครับ เนื่องจากท่า knee bar เนี่ยมันเป็นท่าพื้นฐานที่สุดในการล็อกขาครับสิ่งที่เกิดขึ้น บางครั้งเนี่ย เนื่องจากมันเป็นการเหยียดขาเป็นเส้นตรงนะครับ เราต้องสู้กับกล้ามเนื้อขาที่มีขนาดใหญ่นะครับถ้าเราทำไม่ดีหรือเรา พลาด พอยอะไรไปสักอย่างเราก็ไม่สามารถจะทำ submission เขาได้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับแบบ full speed นะครับผม ผมไม่ให้ลงจับ อันนี้ก็เป็น Basic Knee Bar นะครับ ก็ หวังว่าคงจะได้ความรู้กันไปในวันนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมติดตาม BJJ Tip by Raw Bjj นะครับครั้งหน้าจะเป็นเทคนิคอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาคอยดูกันนะครับก็โปรดติดฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ